สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องแล้วก็มาตามคำเรียกร้องของเพื่อน FC ที่คอมเมนต์มานะครับ ว่าพ่อใหญ่มหาอยากเห็นพระสมเด็จวัดระฆังผิววรรณะออกแบบขาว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 งาช้าง ขาวน้ำข้าว ขาวงาช้าง ขาวนมข้น ขาวน้ำข้าว มีไหมพ่อใหญ่มหา มีแต่สีคล้ำๆสีอื่นๆ สีดินดิบ สีขี้เถ้า สีแตกลายไข่นกประหลอด สีมะกอกสุก สีมันปู ได้ชมไปแล้ว สีช็อกโกแลตอ่อนๆ ท่านว่าได้เห็นพ่อใหญ่มหานำมาไปดูแล้ว อยากเห็นสีขาว ขาวนมข้นขาวงาช้างนะ หรือว่าขาวดอกจำปี นำมาให้ดูแล้วนะครับ องค์นี้ มวลสารลอยเลยนะครับ ผ่านการล้างขัดผิวมา เนื่องจากว่าก็ธรรมดาเลยครับว่าคนเราเมื่อเกิดข้อสงสัยใช่ไหมครับ เมื่อเกิดข้อสงสัยนี่ก็จะต้องพิสูจน์นะ แต่ว่าพ่อใหญ่มหาไม่ได้ล้างเองนะครับ เจ้าของเดิมเขาเป็นคนล้าง เขามีอุปกรณ์ ถ้าพ่อใหญ่มหาล้างเองเนี่ยพระคงเสียผิวไปมากกว่านี้นะ เจ้าของเดิมท่านล้างท่านมีเครื่องมือท่านเป็นมืออาชีพ ในการส่องพระเก็บสะสมพระพ่อใหญ่มหาไปขอแบ่งท่านมานานแล้วนะครับ องค์นี้เอามาเป็นองค์ครูเพื่อนๆดูเกศท่านนะเนี่ยเกศยุบไปหาพื้นพระแล้วก็สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆัง เนี่ยปูนเปลือกหอยล้วนๆนะเพื่อนๆเนี่ยดูได้เลยนะ ใครไม่เข้าใจดูได้เป็นปูนเปลือกหอยสุกนะองค์เนี้ยปูนเปลือกหอยเนี่ยขาวเหมือนสำลีเลยนะถ้าหากว่าปูนเปลือกหอยสุกนะแต่ถ้าปูนเปลือกหอยดิบนี่คือไม่ต้องเอาไปเผานะเอามาโขลกสับบดเลยบดให้ละเอียดเลยก็จะออกมาสีต่างๆอ่ะเหลืองเหลืองเข้มเหลืองอ่อน สีมันปูสีขมิ้นไอ้พวกแตกลายสังคโลกออกสีมะกอกสุกหรือว่าสีขี้เถ้าสีช็อกโกแลตอ่อนๆสีมันปูสีเข้มๆประเภทนั้นก็คือปูนเปลือกหอยดิบแต่ปูนเปลือกหอยสุกก็จะออกมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพื่อนดูนะครับดูผิวเขา เรา มาดูแบบ ระยะแบบไกลๆกันก่อนนะ พ่อใหญ่มหาให้ดูเต็มองค์กันเยอะแล้วนะ คือ เปิดกล้องมาเนี่ยให้ดูเต็มองค์กันก็มามากแล้วแต่พอช่วงนี้ เปิดกล้องมาเนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นเนื้อด้านในเลย บางท่านก็บอกว่ามหาน้ำเยอะ <laughs> น้ำเยอะน้ำเยอะคอมเมนต์มาสั้นๆนะแบบ กระแทกกระทบ กระทั่ง นิดๆหน่อยๆพอเป็นน้ำจิ้มก็ ให้อภัยได้นะ <laughs> คอมเมนต์คำเดียวว่าคือ น้ำเยอะนะ ก็พ่อใหญ่มหาก็บอกก่อนท่านจะคอมเมนต์พ่อใหญ่มหาก็บอกมาแล้วว่า พ่อใหญ่มหาเนี่ยศึกษาเล่าเรียนมาค่อนข้างจะ เยอะในด้านศาสนาปรัชญาประวัติศาสตร์ก็เลยเยอะนะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเซียนแล้วก็ไม่ได้มีอาชีพขายพระหรือว่าปล่อยพระ ก็ ไม่เหมือน แอดมินช่องอื่นท่านเปิดมาท่านก็ตรงเลยนะ จบลงก็ ขายพระองค์นี้เท่านั้นเท่านี้ให้เบอร์โทรติดต่อแบบนั้นแบบนี้เลยนะ <laughs> แต่พ่อใหญ่มหาเหมือนกับสอนหนังสือนะนิสัยเหมือนกับ <laughs> ตัวเองก็เป็นครูเนาะเป็นครูเป็นอาจารย์ นะ เป็นครูเป็นอาจารย์ ก็มีเพื่อน FC ถามท่านหนึ่งถามมา พ่อใหญ่มหา กรณีหยกว่ายังไง <laughs> พ่อใหญ่มหาก็ไม่พูดนะไม่พูดนะครับเรื่องนี้เพราะว่า เอาเป็นว่า คือ การเป็นไทยนะ การเป็นไทย ของเราชัดเจนอยู่แล้วนะครับไทย นะเด็กผู้ใหญ่นะ เด็กผู้ใหญ่แล้วก็อาวุโสนะ เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็ผู้อาวุโสนะ รวม3ชนิดนี้ นะ จึงเรียกว่า ครอบครัวนะ ครอบครัวนี้จะต้องมีเด็กผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสนะจึงเป็นครอบครัวจึงเป็น Family นะครับ โครงสร้างเป็นเช่นนั้นนะ พระก็เรียกว่าอาวุโสนะอาวุโสพันเต <laughs> อาวุโสพันเตพระนี่คือบวชมาเนี่ยต้องเรียงลำดับอาวุโสนะครับ มียศนายพลนายพันผอ.รัฐมนตรีอธิบดีทั้งหลายบวชมาเนี่ยบวชมาวันเดียวเดี๋ยวต้องมากราบมาไหว้ ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่บวชมา5 พรรษาหรือว่า2 พรรษาหรือว่า1 พรรษาเนี่ย พระที่บวชใหม่ต้องไปกราบไปไหว้คือพุทธเจ้าเราก็อยากจะให้ลดละเลิกทิฏฐิพวกนี้ นะกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรวรรณะเนี่ย จะอยู่วรรณะไหนก็ตามเศรษฐีมั่งมียาจกวณิพก แบบไหนก็ตามบวชมาเนี่ยจะต้องอาวุโสภันเตต้องไปกราบไปไหว้คนที่เขาบวชก่อน เรียกว่าลดละเลิกทิฏฐิว่าอย่างนั้นเถอะนะเอาแบบนั้น นี่คือสังคมไทย นะ แล้วเกี่ยวอะไรกันกับกรณีน้องหยก ก็เปรียบเทียบให้ดูนะเปรียบเทียบให้ดูว่า ความเจริญน่ะ ความเท่าเทียมอ่ะมันมีได้ แต่ก็ไม่ได้ไปกระทบ ส่วนอื่นของ เด็กผู้ใหญ่ผู้อาวุโสรวมเป็น Family นะหรือสถาบันทุกสถาบันนะเขาก็จะมี คนมาก่อนคนมาหลังคนเข้าก่อนคนเข้าหลังคนอยู่นาน <laughs> คือบริษัทองค์กรมันก็ต้องมีรูปแบบแบบนี้นะ นี่แหละเหมือน พ่อใหญ่มหาก็จะตอบแบบนี้ แล้วก็เหมือนคนมาถามพ่อใหญ่มหาว่าพระสมเด็จเนี่ย เป็นยังไง พ่อใหญ่มหาพยายามเตือนสติแล้วก็สอนไอ้คนที่ชอบไปสวดพระชาวบ้านนะคุณสวดได้ <laughs> คุณมองได้แต่คุณต้องมีศิลปะในการพูดเหมือนพ่อใหญ่มหายกกรณี ยกขึ้นมาให้เพื่อนๆฟังเนี่ย นะแล้วเราก็ไปคิดเองไปเปรียบเทียบเอง เรา เป็นผู้มีการศึกษานะว่าควรไม่ควร เนี่ยถ้ามีคนเอาพระสมเด็จมาให้เราดูเนี่ยพ่อใหญ่มหาจะดูก่อนว่า ก็จะบอกเขาธรรมดาว่ามวลสารสิ่งที่พระสมเด็จแท้ควรจะมีคืออะไร เนี่ยเห็นไหมก็บอกให้เขาว่าสมเด็จแท้เก่าทันยุคสร้างในสมัยยุค ต้น200ปียุคกลาง170ปียุคปลาย150ปีเนี่ย หรือสมเด็จที่ทันยุคอะ มวลสารหลัก สิ่งที่ควรจะมีควรจะเกิดในพระสมเด็จเนี่ยเป็นยังไงแล้วเราก็บอกเขาว่าพระที่เขาเอามาให้เราดูเนี่ย เป็นยังไงแล้วเจ้าของพระเขาจะอ๋อก็จะซึมซับไปเองว่าอ๋อ พระเรามันมีอย่างที่พ่อใหญ่มหาพูดนี่ ไม่มากก็น้อยมีตรงนั้นตรงนี้มีมันเข้า1 ใน 5 1 ใน 3เขาก็จะรู้เองนี่แท้ แต่ถ้าพูดไปแล้วเขารู้เจ้าของพระรู้เองนี่มันไม่ใช่ว่ะ มันไม่มีสักอย่างเลยแล้วมันดูแบบ ไม่ใช่อ่ะ เจ้าของพระเขาจะรู้เองว่าเราพูดเนี่ยสื่อถึงอะไร เห็นไหมครับแล้วมันก็ไม่ไปกระทบกระเทือน เพราะว่าเจ้าของพระเขานี่ การที่เขาจะขึ้นคอการที่เขาจะเสียเงินไปซื้อมาไปเช่ามาแสดงว่าเขาจะต้องเชื่อในคนที่ปล่อย ก็อย่างว่าเลยครับคนที่ปล่อยก็ เซียนเนี่ยก็เอาพระปลอมมาขาย พระแท้ก็เก็บไว้เข้าใจไหมครับ <laughs> นั่นแหละนะ พระมหาก็พยายามสื่ออย่างเนี้ยแล้วมันก็ไม่ไปกระทบกระเทือนถึงเจ้าของพระเขาก็ต้องบอกอย่างนั้น นะ แล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งว่ามหาหิวมหานอกวัด <laughs> มหาไรวัด พระมหาไม่มีวัดนะคือลาสิกขามานานแล้วนะ คือ ไม่มีวัดนะแต่มีบ้านนะ มีบ้านนะ เป็นบ้านของตัวเองบ้านไม่ได้เช่านะ บ้านไม่ได้เช่าไม่ได้ผ่อนรถก็ไม่ได้เช่าไม่ได้ผ่อนนะมีอยู่มีกิน <laughs> กิน3มื้อแต่ว่าพระมหานี่กินมื้อเดียวนะเพื่อนๆกินมื้อเดียว เช้าก็ ขนมปัง หรือบางทีก็นม1กล่องหรือบางทีก็กาแฟนะ พระมหานี่อยู่ในยุค90นะเพื่อนๆเป็นคนยุค90ก็อายุมากเกิน50ก็ต้องควบคุมน้ำหนักนะ แต่พระมหาไม่ น้ำหนักก็ไม่เยอะนะครับ ก็พอดีนะพอดี นะ พอดี คือแต่มันหนักก็ตอนเย็นแต่อันนี้จริงไม่แนะนำนะตอนเย็นเขาแนะนำให้เบาๆผักผลไม้แต่พระมหานี่จะมาหนักตอนเย็นแล้วก็ ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน วันละ30นาทีก่อนทำงานก็30นาที นะครับ ดังนั้นไม่ได้หิวนะเพราะอย่ามหามีอันจะกิน <laughs> นะเพื่อน FC ท่านนี้บอกว่ามหาหิวมหาไลวัดนะ สองคำสั้นๆนะท่านคงจะกระทบนิดกระแทกหน่อยก็ไม่เป็นไรก็เพราะก็ตอบไปแล้วหลายคลิปก่อนนะ สวันก่อนได้ตอบประเด็นนี้ไปแล้วทีนี้มาดูองค์นี้นะเพื่อนๆนี่ เนี่ยมวลสารลอยเลยนะคือท่านล้างมาก่อน แล้วพระยมหารู้ได้ไงว่าเป็นพระแท้ แท้ของพระยมหานะ แท้ของพระยมหาเรียกว่าแท้คนเดียวเดียวกับเก๊สากล ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ พระยมหาก็ผ่านกระบวนการพระยมหาเชื่อในองค์ความรู้ประสบการณ์ที่มีดังกล่าวมาตั้งแต่คลิปแรกปีกว่าๆเนี่ย รอนะอดใจรอนะเพื่อน FC ที่อยากจะส่งพระมาให้ดู ให้พ่อใหญ่มหาดูพระให้หน่อยส่องพระให้หน่อย ไม่ใช่เล่นตัวนะ ตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้าหากว่าผู้ติดตามถึง10,000เมื่อไหร่นะ จะตั้งเป็นสภากาแฟนะคลับเฮาส์นะขึ้น แล้วก็จะให้เพื่อนๆนี่ถ่ายคลิปอัดคลิปพระตัวเองมานะอัดคลิปตัวเองมาไม่อยากให้ถ่ายภาพนิ่งส่งมานะเพื่อนๆ คือไม่สนุกนะภาพนิ่งก็ไม่สนุก <laughs> แล้วเพื่อนๆ FC ก็ไม่ได้อธิบายนะ เพื่อนๆถ่ายคลิปมาก็ได้5 นาทีไม่เกิน10 นาทีอ่ะ อธิบายมาแล้วก็เพื่อนๆ FC ก็บอกเบอร์โทรมาด้วยนะ ขึ้น title subtitle เป็นเบอร์โทรมาก็ได้ชื่อติดต่อ ไม่ต้องที่อยู่หรอกครับเอาชื่อท่านนะ ชื่อเล่นชื่อจริงหรือไม่มีชื่อเล่นหรือไม่มีชื่อจริงก็ไม่เป็นไรก็บอกเบอร์ตัวติดต่อได้ นะครับ คนดูคลิปของเพื่อน FC ก็จะได้โทรหาเวลาคนเขาดู พ่อยมหาจะเอามาลงให้นะอย่างเงี้ย องค์เนี้ย พ่อยมหาจึงเอามาให้เพื่อนได้ดูว่าเนื้อพระที่มีออก ขาวขาวงาช้างขาวนมข้นสีแบบอย่างเงี้ยมีบ้างไหมเห็นแต่สีอื่นๆนะสีเข้มๆสีดินสีเก่าๆสีโบราณ นี่เอามาให้ดูแล้วพ่อยมหาก็มีนะพระสมเด็จที่มีเนื้อหาอย่างเงี้ยนี่แหละครับ สีดอกจำปีสีงนมข้นสีขาวงาช้าง สีดอกจำปา สีขี้เถ้าก็มีอย่างเงี้ย เพื่อนๆดูนะ ดูด้านหลัง ดูด้านหลัง เห็นไหมครับดูรอยปูไต่นะรอยปูไต่รอยหนอนด้นเนี่ยอย่างเงี้ยบ่อน้ำตาเงี้ยเห็นไหมครับ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกก็มีนะเพื่อนๆเนี่ยเรามาดูกันแบบใกล้ๆบ้างนะทีนี้ นี่คือด้านหลังเห็นไหมครับ ปูนเปลือกหอยก็เป็นชิ้นนี้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย นี่คือเม็ดดำเห็นไหมครับ รอบเม็ดดำแคลไซต์ขึ้นแล้วนะครับเนี่ยขาวๆเนี่ย เหมือนผุยหิมะนี่คือคราบแคลไซต์นะครับ ดูความงามของท่านนะเพื่อนๆเนี่ย เหมือนผิวดวงจันทร์เลยนะเนี่ยเพื่อนๆถูกต้องไหมครับ เหมือนผิวดวงจันทร์เลยเนี่ยโอ้เนี่ยเห็นไหมครับเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง นี่ปูนเปลือกหอยของแท้ก็เป็นอย่างนี้เพื่อนๆ หรือเพื่อนๆดูเอาหยิบหอยแครงขึ้นมาก็ได้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่บ้านมีหอยแครงไหมครับ เปลือกหอยแครงอ่ะนี่เลยสีอย่างนี้เลยนะ นี่เรียกว่าบ่อน้ำตาที่โบราณท่านบอกเห็นไหมครับ เนื้อมวลสารเนี่ยเขาจะยุบลงไปด้านใน เมื่อเนื้อมวลสารก็ยุบลงไปด้านในเนี่ยขอบเขาจะคมเลยเห็นไหมครับขอบนี่คม เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดง เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงครบนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยคลาสสิกมากเลยเม็ดแดงเม็ดนี้ยุบลงไปด้านในไหม พอยุบลงไปมันก็จะเนื้อผุนเนี่ยปากหลุมเนี่ยปากหลุมบ่อน้ำตาก็จะคมเลยนะ แล้วก็เป็นเหมือนกับ เพื่อนๆสังเกตดูเวลาหิมะเหมือนเวลาสะเก็ดดาวหรือว่า อุกกาบาต พุ่งชนโลกเห็นไหมครับ แล้วมันจะมีเนื้อพุ่งออกมาขอบอย่างเงี้ยเหมือนผิวดวงจันทร์นะ เห็นไหมหลุมอุกกาบาตเนี่ยจะมีเนื้อดินเกินออกมาอยู่ปากหลุมอย่างเงี้ย ความ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะ เหมือนจินตนาการว่าพุ่งลงมาจากนอกโลกมา ชนผิวโลกนะ เนื้อดินเนี่ยก็กระเด็นออกมาอยู่ปากหลุมอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆคือมันต้องมีจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นธรรมชาติที่เหมือนธรรมชาตินะ เนี่ยดูสิครับเนื้อเขา แล้วองค์นี้ผ่านขมิ้นมาแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยตรงเนี้ย ที่พยายามเอาขมิ้น เนี่ยขมิ้นลงเห็นไหมตรงเนี้ยเนื้อท่านแตกออก เนี่ยเหมือนปูนงอกปูนขาวเพื่อนๆเห็นไหมครับ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อท่านนะครับ อย่างบ้านลุงกำนันน่ะ แถวพุทธมณฑลสายสีที่พระเอกมหาไปดูมาหลายปีแล้ว10 กว่าปีแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านก็ปิดบ้านเปิดบ้านนะครับท่านเปิดบ้านเป็นพิพิธภัณฑ์พระสมเด็จนะ เอ่ยชื่อมาก็อ๋อนะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านเพียงแค่ว่าลุงกำนันเนี่ย กำนันเราก็รู้ว่าท่านเป็นเซียนพระระดับประเทศนะ ท่านซื้อขายพระนี่ไม่จำเป็นจะต้องมาไลฟ์สดเอาเงิน20 ล้านมากองไว้ตรงหน้าแล้วก็เลี้ยวไลฟ์สดขายยื่นไพ่กันท่านไม่ทำ ถ้าใครอยากดูพระแท้ของจริงของแท้ไปที่พิพิธภัณฑ์ท่านเลยนะ แล้วท่านก็เป็นต้นตำรับของน้ำขมิ้นนะเพื่อนๆ แล้วท่านก็ไม่ได้บอกว่าเพื่อให้พวกเราเชื่อนะ ใครฟังใครศึกษาแนวทางท่านก็ไปทำดู พระยมหาก็ทำนะ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมครับดูเนื้อปูนเปลือกหอยนะ พระยมหาก็ทดลองมาถึงแม้ว่าหลายท่านก็บอกว่ายังไม่ได้ข้อยุติก็จริงอะยังไม่ได้เป็นข้อยุติพระยมหาก็เปิดทางไว้ของพระยมหาเองนะ แต่ว่าพระยมหาก็อยากจะพิสูจน์ตามที่ท่านบอก ท่านมนุษยสัมพันธ์ดีอัธยาศัยดีนะเพื่อนๆว่างแวะไปทางนู้นก็ลองแต่ว่าก็ต้องดูว่า ท่านเปิดช่วงไหนยังไงนะ รายการทีวีไปสัมภาษณ์ท่านเยอะนะหลายช่องนะรายการดังๆเนี่ยไปสัมภาษณ์ท่านเปิดบ้าน ทำรายการทีวีเยอะ พระมหาก็ไปดูมาแล้วนะ พระมหาก็เอา เป็นเจ้าภาคีของพระมหาให้ท่านดู ท่านก็ ให้กำลังใจยิ้มพูดสวยดี ท่านก็บอกว่ารักษาไว้ให้ดีแค่นี้แค่นี้เราก็มีความสุขนะก็สื่อถึงอะไรเราก็รู้เราตีความหมายท่านได้นะ โอ้สวยมาก สวยมากดี ได้มายังไงใครเป็นคนให้ท่านก็ถามนะ ได้มายังไงใครเป็นคนให้เก็บไว้ให้ดีนะเนี่ย สวยงาม เก็บรักษาไว้ให้ดีท่านบอก ท่านพูดแค่นี้แล้วก็ มีความสุขนะครับ ก็ธรรมดาของเซียนใหญ่นะเพื่อนๆเขาก็จะไม่บอกตรงๆหรอกครับเราก็ เพราะว่า ถ้าท่านพูดตรงๆมาเนี่ยก็จะเอา โค้ดคำพูดท่านนี้ไปทำอย่างอื่นนะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อนๆ ดูเนื้อมวลสารไหมครับ เนี่ยปูนเปลือกหอยของแท้ก็เป็นอย่างเงี้ย โอเคไหมครับเพื่อนๆ FC ที่อยากเห็นพระเนื้อขาวของพ่อใหญ่มหานะ เอามาให้ดูแล้วนะนี่คือขาวแบบ ขาวนมข้นเลยนะ เนี่ยขาวนมข้นเอามาให้ดูแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดดูแล้วถูกอกถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ